สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แรกนะคะของการกินเจนั่นเองนะคะคุณผู้ชมโดยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาที่เรื่องของการฟื้นฟูสถานการณ์น้ำท่วมกันก่อนนะคะโดยเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2567 ค่ะณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะก็ได้มีการขึ้นรถบรรทุกทหารนะคะเข้าสำรวจพื้นที่นะคะแล้วก็ประเมินสถานการณ์พร้อมติดตามฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหลังเหตุการณ์อุทกภัยนะคะณบ้านเกาะทรายแล้วก็บ้านผาจมตำบลแม่สายนะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการรับฟังรายงานสถานการณ์นะคะณที่ว่าการอำเภอแม่สายจากเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยพื้นที่ส่วนกลางถนนใหญ่ 24 สายเนี่ยจะเสร็จหมดนะคะแต่แล้วก็อาจจะต้องกลับมาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนพื้นที่อำเภอแม่สายทั้งหมดก็คือขอเวลาอีก 45 วันค่ะจะกลับสู่สภาพปกตินะคะรัฐบาลก็จะมีการช่วยเยียวยาความเสียหายนะคะซึ่งอาจจะมีบางบ้านที่หายไปทั้งหลังหรือว่าเสียหายมากนะคะโดยถ้าหากว่าดูตามกฎหมายแล้วจะได้รับการชดเชยมากพอสมควรตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในอำเภอเมืองโดยจากนี้เนี่ยจะมีการประชุมพิจารณาเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือว่ามีเพียงพอหรือไม่นะคะจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการขึ้นรถบรรทุกทหารเพื่อเข้าไปยังพื้นที่บ้านเกาะทรายซอย 1ค่ะเพื่อรับฟังแผนการดำเนินการฟื้นฟูค่ะกำจัดดินโคลนจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทยค่ะที่รับผิดชอบพื้นที่ประมาณ 145 ไร่กว่า 1,000 ครัวเรือนนะคะซึ่งการดำเนินการภารกิจแรกก็คือการเปิดเส้นทางการจราจรให้ประชาชนสามารถสัญจรเข้าบ้านได้ซึ่งกว่า 90% ก็ได้มีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนภารกิจที่ 2 ก็คือการเข้าฟื้นฟูบ้านประชาชนค่ะซึ่งขณะนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วกว่า 65% นะคะภารกิจที่ 3 ก็คือการเข้าช่วยเหลือจาก นักเรียนช่างฝีมือทหารค่ะในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะภารกิจที่ 4 สารวัตรทหารนะคะร่วมกับตำรวจในพื้นที่ในการควบคุมการจราจรนะคะแล้วก็ดูแลความปลอดภัยในช่วงยามวิกาลค่ะและภารกิจที่ 5 ก็คือการดูแลเรื่องของการรักษาพยาบาลค่ะภายหลังนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการรับฟังรายงานสรุปนะคะแผนการดำเนินงานนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเดินเท้าลุยโคลนเพื่อที่จะเยี่ยมเยียนพบปะชาวบ้านเกาะทรายซอย1นะคะเพื่อให้กำลังใจโดยขณะที่ท่านนายกก็ได้เยี่ยมบ้านประชาชนเนี่ยนะคะคุณยายเจ้าของบ้านท่านหนึ่งก็ได้เข้ามาสวมกอดนายกค่ะพร้อมกับร้องไห้นะคะเล่าถึงความทุกข์ยากที่พบเจอซึ่งนายกรัฐมนตรีก็น้ำตาคลอนะคะพร้อมเอามือไปปลอบเจ้าของบ้านนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคุณลุงค่ะเดินทางมาหาท่านนายกในช่วงระหว่างที่อยู่บนรถทหารนะคะโดยคุณลุงก็มีน้ำตาคลอด้วยเหมือนกันนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการจับมือให้กำลังใจค่ะพร้อมระบุว่าให้กำลังใจให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆนะคะขณะนี้กองทัพและอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรทุกอย่างก็อยู่ในพื้นที่ช่วยเหลือจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติยืนยันว่าไม่ต้องห่วงนะคะพร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้มีการพบกับโค้ชเอกนะคะนายเอกพลจันทวงศ์นะคะของทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่นะคะก็ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ค่ะแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจเด็กและเยาวชนในชุมชนผู้ประสบภัยแล้วก็ช่วงปิดภาคเรียนนี้เนี่ยขอให้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการในการกระตุ้นแล้วก็สนับสนุนเยาวชนนะคะให้ได้เป็นจิตอาสาแล้วก็มีรายได้พิเศษจากการทำงานนะคะจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปยังวัดพรหมวิหารค่ะคุณผู้ชมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะโดยโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกราบนมัสการพระครูวิบูลย์ธรรมวิมลนะคะเจ้าคณะตำบล เวียงพางคำเขต1แล้วก็เจ้าอาวาสวัดพรหมวิหารนะคะต่อจากนั้นก็ได้มีการมอบเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยดังนี้ค่ะ1ก็คือมอบเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิตนะคะจำนวน4รายด้วยกันนะคะรายละ 29,700 บาทนะคะแล้วก็หัวหน้าครอบครัวจำนวน1รายจำนวนเงิน 59,400 บาทนะคะ 2. มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอแม่สายบ้านเสียหายจำนวน50 ครอบครัวนะคะเป็นเงิน 2,475,000 บาทนะคะ 3 ค่ะมีการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 นะคะอำเภอแม่สายจำนวน 222 ครัวเรือนนะคะจำนวนเงิน 1,110,000 บาทถ้วนค่ะ 4 ค่ะมีการมอบชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านเรือนให้กับผู้ประสบภัยนะคะ 5 มีการมอบผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่และเด็กจำนวน 102 ห่อใหญ่นะคะจากเงินส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีเองนะคะทั้งนี้ในช่วงบ่ายนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการไปตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยในเขตชุมชนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อุทกภัยในเขตชุมชนณสถานีวัดระดับน้ำ P1 นะคะเชิงสะพานนวรัตน์ค่ะรับฟังรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่แนวทางเรื่องการฟื้นฟูนะคะและก็ติดตามสถานการณ์น้ำณสำนักงานแขวงกาวิละค่ะพร้อมทั้งมีการมอบถุงยังชีพพบปะประชาชนกลุ่มเปราะบางนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยนะคะอีกทั้งยังมีการให้กำลังใจค่ะเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสาณวัดเมืองศาสตร์หลวงต่อไปด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ท่านใดใช้สิทธิบัตรทอง 30 บาท ฟังทางนี้ให้ดี เพราะสิ่งที่เราจะบอกต่อไปนี้ จะทำให้ท่านใช้ชีวิตง่ายขึ้น รักษาที่ไหนก็สะดวกสบาย ด้วยการใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว พร้อมแล้วหรือยัง มาดูกันว่าขั้นตอนนี้มีอะไรบ้าง ขั้นแรก ยื่นบัตรประจำตัวประชาชน กับสถานพยาบาล หน่วยบริการสาธารณสุขต่างๆ ที่ท่านมีสิทธิรักษาอยู่ หรือหน่วยบริการใกล้บ้านท่าน นอกจากนั้นยังสามารถไปรักษาที่หน่วยบริการเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช.ได้ด้วย จะ Walk in หรือนัดคิวล่วงหน้าก็สะดวกสบาย ด้วยการใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับหน่วยบริการที่สามารถให้นัดคิวออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่น คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น คลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่น คลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่น คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น หรือแม้กระทั่งร้านยา วิธีการง่ายๆ ว่าหน่วยบริการไหนที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดูได้ที่เว็บไซต์ สปสช. www.nhso.go.th หรือสแกน QR Code เพื่อดูรายชื่อสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมได้เลย ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น เท่านี้ก็ถือว่าสิ้นสุดการรับบริการเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าหากท่านรับการรักษาตามขั้นตอนของโรงพยาบาลรัฐ ก็เพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวเช่นกัน ระบบก็จะทำการตรวจสอบและเชื่อมเข้าระบบสปสช.โดยอัตโนมัติ ในกรณีที่การรักษานั้น ท่านต้องรับยา ท่านก็สามารถเลือกได้ 3 ช่องทางตามที่ท่านสะดวกที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่ 1 รับยาที่ห้องจ่ายยาของโรงพยาบาล ทางเลือกที่ 2 ร้านยาใกล้บ้าน หรือจะทางเลือกที่ 3 ส่งยาทางไปรษณีย์นั่นเอง แต่สำหรับกรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์UCEP เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่เข้ารักษาได้ที่โรงพยาบาลรัฐ และเอกชนทุกแห่งที่อยู่ใกล้ได้เลย หรือถ้าต้องการขอความช่วยเหลือในกรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉิน กดหมายเลข 1669 โทรได้ทันที ตลอด 24 ชั่วโมง หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช 1330 Line สปสช Line ID @NHSO หรือ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จากนี้ไปไม่ว่าสิทธิของท่านจะอยู่ที่ไหน ขอเพียงท่านใช้สิทธิบัตรทอง ยื่นบัตรประชาชนเพียงใบเดียว ก็เข้าไปใช้บริการได้ทันที โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพียงเท่านี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นอีกเยอะ
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยในช่วงนี้เราจะมาที่เรื่องของกระทรวงสาธารณสุขกันต่อเลยนะคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้มีการเปิดโครงการที่ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสุขภาพนะคะตรวจสุขภาพประเมินความพร้อมผู้ขับขี่นะคะสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนเกี่ยวกับสุขภาวะที่ไม่เหมาะสมนะคะเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะพร้อมตั้งเป้าขับเคลื่อนคลินิกอาชีวเวชกรรมสู่การเป็นศูนย์เชี่ยวชาญนะคะที่ชื่อว่า Medical Fitness to Drive นะคะให้ได้อย่างน้อย 24 แห่งทั่วประเทศในปี 2568 ค่ะโดยเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2567 นะคะที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดตัวโครงการที่ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสุขภาพหรือว่า Medical Fitness to Drive นะคะโดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขกรมการขนส่งทางบกนะคะอสม.ผู้แทนหน่วยงานต่างๆผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะแล้วก็ประชาชนร่วมงานกว่า 1,000 คนเลยค่ะ นายสมศักดิ์กล่าวว่าปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนเป็นภัยคุกคามทางสุขภาพอันดับหนึ่งจากการบาดเจ็บที่ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะโดยในแต่ละปีจะมีผู้เสียชีวิตเฉลี่ยเนี่ยปีละ 18,000 รายนะคะบาดเจ็บกว่า 1 ล้านรายนะคะสาเหตุสำคัญเกิดจากพฤติกรรมการขับขี่ค่ะแล้วก็ปัญหาสุขภาพหรือว่าสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมต่อการขับขี่นะคะจากข้อมูลนะคะคลินิกต้นแบบพัฒนาการตรวจประเมินสุขภาพในผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะนะคะสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองค่ะได้ทำการตรวจประเมินสมรรถนะผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะจำนวนทั้งหมด 2,161 คนค่ะพบว่าร้อยละ 35.7 ค่ะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะแล้วก็ตาบอดสีนะคะแล้วก็ร้อยละ 17.6 นะคะมีโรคประจำตัวอย่างเช่น โรค ความดันโลหิตสูงนะคะเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะคะหอบหืดภูมิแพ้ร้อยละ 2.6 นะคะตรวจพบรอยโรคทางปอดนะคะร้อยละ 0.7 นะคะพบสารแอมเฟตามีนในปัสสาวะดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยแล้วก็โรงพยาบาลสุโขทัยจัดโครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสุขภาพเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงสุขภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการขับขี่ค่ะเพิ่มการเข้าถึงระบบบริการประเมินสมรรถนะทางสุขภาพในผู้ขับขี่นะคะโดยใช้สุโขทัยโมเดลค่ะเป็นต้นแบบให้กับคลินิกอาชีวเวชกรรมอื่นๆทั่วประเทศนะคะแล้วก็บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะ แล้วก็นายสมศักดิ์ยังกล่าวอีกนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขนะคะจะขับเคลื่อนงานคลินิกอาชีวเวชกรรมสู่การเป็นศูนย์เชี่ยวชาญ Medical Fitness to Drive นะคะเพื่อที่จะตรวจประเมินความพร้อมทางสุขภาพผู้ขับขี่ค่ะให้ครอบคลุมอย่างน้อย 24 แห่งทั่วประเทศในปี 2568 นะคะเพื่อที่จะเป็นกลไกนะคะช่วยลดการบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะลดความสูญเสียทั้งทางด้านสุขภาพกายใจสังคมแล้วก็เศรษฐกิจค่ะและทำให้ประเทศไทยนั้นบรรลุเป้าหมายการพัฒนาของโลกที่ 3.6 ก็คือลดจำนวนการตายแล้วก็บาดเจ็บจากอุบัติเหตุจากจราจรทางถนนทั่วโลกลดลงครึ่งหนึ่งนะคะโดยนายแพทย์โอภาสนะคะยังกล่าวอีกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะคะได้ร่วมกับสมาคมเวชศาสตร์จราจรนะคะแล้วก็10 ราชวิทยาลัยทางการแพทย์ค่ะที่จะจัดทำคู่มือนะคะแนวทางปฏิบัติการประเมินสมรรถนะทางร่างกายนะคะ ในการขับขี่แล้วก็พัฒนาบุคลากรทางด้านเวชศาสตร์การจราจรทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะพร้อมทั้งจัดตั้งคลินิกต้นแบบพัฒนาการตรวจประเมินสุขภาพนะคะในผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะค่ะที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนค่ะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะแล้วก็กรมการขนส่งทางบกเพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของงานป้องกันนะคะแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้นค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการมอบธงขับขี่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการปล่อยขบวนคาราวานขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสุขภาพนะคะให้ เป็นให้กับเป็นตัวแทน 9 อำเภอนะคะในจังหวัดสุโขทัยด้วยกันค่ะพร้อมทั้งบริการตรวจสุขภาพเพื่อที่จะประเมินความพร้อมของภาวะสุขภาพของผู้ขับขี่นะคะแล้วก็ออกใบรับรองแพทย์นะคะเพื่อที่จะต่ออายุใบอนุญาตขับขี่พร้อมทั้งมีเรื่องของบูธนิทรรศการนะคะที่ให้ความรู้ตามนโยบายการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสุขภาพอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
จากการวิจัยพบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหาร ได้ช้า เนื่องจากนิโคตินทำให้เซลล์สมองอักเสบส่งผลต่อการประมวลผล ดูดิ ยังหาไม่เจอ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาอีก ช่วยเขาอีก นี่ช่วยสุดๆแล้วนะ
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อพูดถึงเหล่านักแข่งรถสูตรหนึ่งนะคนไทยก็น่าจะนึกถึงอเล็กซ์ อัลบอนนะคะนักแข่งรถสูตรหนึ่งเชื้อสายไทยเพียงหนึ่งเดียวแต่ว่าวันนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักอเล็กซ์ อัลบอนนะคะแต่ว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนักแข่งรถสูตรหนึ่งคนนี้นะที่อายุน้อยมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ขนานนามว่าเขาเป็นอนาคตนะคะแล้วก็เป็นดวงดาวที่สดใสมากๆของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะดิฉันกำลังพูดถึงโอลิเวอร์ แบร์แมนค่ะนักแข่งรถวัย 19 ปีนะโดยเขาสร้างชื่อเสียงโด่งดังหลังจากการแข่งขันฟอร์มูล่าวันแทนคาร์ลอส ไซน์ค่ะที่ต้องผ่าตัดไส้ติ่งในการแข่งขันซาอุดิอาระเบียนกลางปี 2024 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะโดยจบที่อันดับ 7 ได้อย่างน่าประทับใจแฟนๆและทำให้แฟนๆเนี่ยเริ่มที่จะมองเห็นอนาคตของนักแข่งผู้มากพรสวรรค์คนนี้นะในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันอยู่นิดๆค่ะซึ่งปัจจุบันอนาคตของโอลิเวอร์ แบร์แมนกับการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนั้นก็กลายเป็นของจริงขึ้นมาค่ะเมื่อเขาได้เซ็นสัญญาและได้รับการประกาศว่าจะได้ลงแข่งขันในรายการ FIA Formula One World Championship 2025 กับทีม MoneyGram Haas F1 ทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะเล่าประวัติคร่าวๆของโอลี่กันดีกว่าค่ะโอลี่แบร์แมนเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2005 นะคะโดยเขาเนี่ยใช้ชีวิตแล้วก็เติบโตในแถบลอนดอนตะวันออกนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เชมฟอร์ดในเอสเซกนะคะแล้วปัจจุบันเขาก็ต้องจากบ้านจากครอบครัวมาตามความฝันอยู่ที่เมืองโมเดนาประเทศอิตาลีเพื่อมาเรียนขับรถอยู่ที่ Scuderia Ferrari Driver Academy นะคะสำหรับเส้นทางของการเริ่มต้นเป็นนักแข่งของโอลี่เนี่ยเขาเล่าว่าตอนอายุ 6 ขวบเนี่ยเขาได้ขับรถโกคาร์ทเป็นครั้งแรกนะซึ่งคุณลุงของโอลี่ก็ มักจะเคลมเครดิตอยู่เสมอค่ะว่าเป็นคนแรกที่พาโอลี่ไปแข่งรถโกคาร์ทนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รถโกคาร์ทเป็นของขวัญวันคริสต์มาสในปีนั้นเลยนะคะโดยเริ่มแข่งรถตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะคะซึ่งก็เป็นอายุที่น้อยที่สุดที่พอจะขับได้ในตอนนั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาทีละขั้นค่ะตั้งแต่แข่งรถโกคาร์ทรุ่นจูเนียร์เมื่อตอนอายุ 14 นะคะแล้วก็ไปแข่งในหลายๆที่ในยุโรปแล้วก็ก้าวกระโดดมาเริ่มแข่งรถแบบที่นั่งเดี่ยวในปี 2020 ตอนอายุ 15 แล้วก็ก้าวเข้าสู่ Formula 3 นะคะเข้าเรียนที่ Scuderia Ferrari Driver Academy ในปี 2023 แล้วก็กระโดดไปสู่ Formula 2 ค่ะโดยอันดับที่ 6 ได้อันดับที่ 6 ในฤดูกาลแรกจาก Formula 2 ก็เข้าสู่ Formula 1 อย่างรวดเร็วเลยในปี 2025 นี้แล้วนะคะเขาเองก็ยอมรับว่ามันเป็นความก้าวหน้าที่ค่อนข้างจะรวดเร็วและเขาเองเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจกับมันมากๆนะคะสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะคุณผู้ชมสำหรับเส้นทางของโอลิเวอร์ แบรแมนที่เข้ามาสู่ Formula 1 ได้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ความเก่งแล้วก็พรสวรรค์ของเขาเท่านั้นค่ะแต่เขายังก้าวเข้ามาสู่ Formula 1 ได้เร็วขนาดนี้เพราะว่าได้รับการสนับสนุนที่มากมายจากผู้เป็นพ่อนั่นเองนะคุณพ่อเนี่ยติดตามการแข่งขันของลูกชายมาตลอดนะคะจนตัวของโอลี่เองก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณพ่อกำลังขับรถไปกับเขาเองจริงๆนะคะคุณพ่อมาดูการแข่งขันของลูกชายเกือบทุกครั้งและที่เขาจำได้เลยคือคุณพ่อเนี่ยพลาดมาดูเขาแข่งเพียงแค่ 10 ครั้งเท่านั้นเองนะคะโอลี่บอกว่าตอนนี้บทบาทของคุณพ่อเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วแหละจากแต่ก่อนที่คุณพ่อมักจะให้คำแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องขับรถอีกต่อไปแล้วนะซึ่งครอบครัวของเขาก็อยู่ที่บ้านค่ะคอยสนับสนุนเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและในทุกๆ ครั้งที่มีการแข่งขันและทำได้ดีเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์จากที่บ้านดังเข้ามาทุกครั้งเลยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะและตอนที่ไม่ได้อยู่ในสนามแข่งเนี่ยเขาทำอะไรบ้างล่ะโอลี่ก็บอกว่าเขาก็จะผ่อนคลายตัวเองนะคะด้วยการปั่นจักรยานค่ะคุณผู้ชมก็ปั่นมาได้หลายเดือนแล้วนะคะปั่นบ่อยมากๆแล้วค้นพบว่ามันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะในการคลายเครียดสามารถปั่นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพยายามที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากก็ตามนะคะและในเมื่อเขาก้าวเข้ามาสู่ Formula 1 แล้วเป้าหมายของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะโอลี่บอกว่า เป้าหมายของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือเรียนรู้และพัฒนาต่อไปและพยายามที่จะไม่ให้มันเสี่ยงจนเกินไปนะคะตอนนี้อนาคตของเขามั่นคงแล้วและยิ่งจะมั่นคงมากขึ้นไปอีกเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะสนุกกับมันและอยากจะเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน Formula 1 ในปีหน้านะคะเขายอมรับว่า ผลงานของเขาที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เป็นบันไดนะคะที่ก้าวเข้าสู่ฟอร์มูล่าวันนะคิดว่าถ้าไม่มีช่วงเวลานั้นเนี่ยมันคงจะยากลำบากมากๆเลยและสำหรับความมั่นใจของตัวเขาเองในฟอร์มูล่าวันเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าคุณไม่มีทางรู้เลยว่าตัวเองจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนจนกว่าจะได้แข่งกับนักแข่งฟอร์มูล่าวันจริงๆนะและนั่นก็คือโอกาสของผมและผมรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีนะคะสำหรับในปี 2025 นะคะโอลี่กล่าวว่าทั้งตัวเขาแล้วก็เฟอร์รารี่เนี่ยต่างก็ยังไม่มีความคาดหวังใดๆเกิดขึ้นในขณะนี้แต่ก็ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะซึ่งความคาดหวังส่วนตัวของเขาเองก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองเห็นความก้าวหน้าตัวเองในตลอดทั้งปีและนั่นแหละคือเป้าหมายของเขานั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะ โห ฮี
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
เลิกทราบปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปยังประเทศสกอตแลนด์ค่ะซึ่งไปรู้จักกับดินแดนของนางฟ้าค่ะคุณผู้ชมที่ชื่อว่าแฟรี่เกรนนะคะบนเกาะสกายจังหวัดไม่ใช่จังหวัดสิคุณผู้ชมประเทศสกอตแลนด์นะคะแฟรี่เกรนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นพื้นที่กว้างๆนะคะคุณผู้ชมที่มีทิวทัศน์เหนือจินตนาการนะคะมีเป็นเนินสีเขียวนะคะสลับซับซ้อนกับผืนน้ำค่ะเป็นวิวทิวทัศน์แบบธรรมชาติในอุดมคติสำหรับเหล่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่แสนจะซุกซนที่เรียกว่าแฟรี่หรือว่านางฟ้านั่นเองนะจริงๆแล้วเนี่ยตำนานที่เกี่ยวกับนางฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ถูกฝังรากลึกในเขตภูมิภาคหรือว่าภูมิประเทศแบบแฟรี่เกนนะคะแต่ว่าก็มีตำนานเล่ากันค่ะว่าในพื้นที่ของประเทศสกอตแลนด์ส่วนใหญ่เนี่ยเต็มไปด้วยนางฟ้านะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าตำนานนี้มาจากไหนนะคุณผู้ชมถามว่าทำไมถึงเรียกที่นี่ว่าแฟรี่เกรนแต่ว่าจริงๆถามว่า แฟรี่เกลนเนี่ยมีความเชื่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับนางฟ้าหรือเปล่าจริงๆแล้วตรงนี้ไม่มีนะคุณผู้ชมไม่ได้มีความเชื่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับนางฟ้าเลยเพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยดูสวยงามราวกับภาพฝันค่ะจนดูเหมือนว่าเป็นบ้านของนางฟ้าในอุดมคติเฉยๆนะคะซึ่งพื้นที่ของแฟรี่เกลนนั้นเป็นผลมาจากดินถล่มในสมัยโบราณค่ะคุณผู้ชมที่ทิ้งร่องรอยของเนินเขาแล้วก็หินรูปร่างแปลกตาเอาไว้ค่ะนอกจากพื้นที่กว้างแล้วนะคะนักท่องเที่ยวนี่ยังสามารถที่จะเดินขึ้นไปบนหินรูปร่างแปลกตาที่เรียกว่า Castle Ivan นะคะเพื่อที่จะชมทัศนียภาพอันงดงามของแฟรี่เกลนจากระยะไกลได้ด้วยนะคะซึ่งลักษณะของ Castle Ivan เนี่ยคุณผู้ชมก็จะคล้ายๆกับพวกซากปรักหักพังของปราสาทยุคกลางนั่นเองค่ะก็จะมีถ้ำเล็กๆนะคะอยู่ทางด้านหลังค่ะโดย Castle Ivan นั้นเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะชอบไปวางเหรียญทิ้งเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมถามว่าทำไมถึงชอบวางเหรียญทิ้งเอาไว้ล่ะก็คืออยากจะให้เหล่านางฟ้าแห่งประเทศสกอตแลนด์เนี่ยประทานโชคลาภมาให้นั่นเองนะคุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นนะคุณผู้ชมกับผลงานศิลปะ คือมีหินวางอยู่นะคะก็เป็นหินก้อนๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือเป็นวงกลมๆนะคะแล้วก็มีเหรียญอยู่ตรงกลางนะคะถามว่าจริงๆแล้วนะคะที่หินวางเรียงกันแบบนี้เนี่ยเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไหมจริงๆไม่ใช่อีกนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นฝีมือมนุษย์ล้วนๆเลยนะคะเป็นฝีมือของนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อที่จะดึงดูดนางฟ้านะคะซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้จู่ๆก็เอาหินมาวางนะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นคำแนะนำของเหล่าไกด์ท้องถิ่นค่ะที่เขาแนะนำว่าให้เอามาวางกันไว้แบบนี้แหละจะได้ดูแล้วเป็นการรักษาอนุรักษ์ความงดงามทางธรรมชาติของแฟรี่เกนนะก็งงเหมือนกันว่าเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติตรงไหนนะคะซึ่งแนวคิดแบบนี้คุณผู้ชมมันก็ขัดแย้งกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆกับแฟรี่เกนเหมือนกันเพราะว่าเขารู้สึกว่าไอการมาวางอะไรแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะไม่ได้ช่วยให้เกิดอะไรเลยแล้วก็การอนุรักษ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประโยชน์ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติสักเท่าไหร่นะคะโดยเขาเนี่ยมักจะหาโอกาสค่ะที่จะทำลายหินนะคะก็คือปัดเป่าหินที่มันวางกันเป็นวงกลมเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนั่นเองนะคะโดยเขาเนี่ย เชื่อกันนะคะว่าการรบกวนทัศนียภาพทางธรรมชาติของแฟรี่เกนเนี่ยไม่ได้ช่วยให้มองเห็นหรือดึงดูดนางฟ้าอะไรอย่างที่เข้าใจกันนะคะโดยชาวสกอตแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากจะเห็นนางฟ้าจริงๆเนี่ยมันมีวิธีอยู่นะที่ชาวสกอตแลนด์เชื่อก็คือเขาให้อยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คอยสังเกตสังกาบริเวณรอบๆนะโดยตำนานของสกอตแลนด์บอกว่านางฟ้าเนี่ยเขาจะชอบอยู่บริเวณที่สามารถหลบซ่อนได้ง่ายนั่นเองนะอย่างเช่นเนินเขา ซอกหินต่างๆนะคะพวกบรรดาซอกหินภูเขานั่นแหละคือที่ที่ fairy จะอยู่นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าพื้นที่ของ Fairy Glen เนี่ยคุณผู้ชมเป็นสถานที่ที่มีศักยภาพมากพอนะคะคุณผู้ชมที่จะช่วยให้นางฟ้าเนี่ยสามารถหลบซ่อนตัวได้อย่างคึกคักเลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นนางฟ้าที่ Fairy Glen จริงๆนะคะเขาบอกว่าคนที่ตาไวสุดๆนะคะถึงจะสามารถมองเห็นนางฟ้าใน Fairy Glen ได้ค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของดินแดนอันสวยงามนะคะของประเทศสกอตแลนด์ที่มากับความเชื่อแล้วก็ตำนานของ fairy หรือว่านางฟ้าตัวน้อยๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ